องสวัสดีครับผมมื้อนี้ก็สิมาโชว์ฝีมือตำบักหุ่งสู่หลานกินเด้อพี่น้องเบิ่งในฝันก็บ่ค่อยเป็นดอกพี่น้อง <laughs> น้องม่วนได้ไปลาวแล้วเนาะล่ะเนาะ
แม่จ้า
ไปส่งมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง กลับมาฮอดเฮียนแล้วก็สิมาตำบักหุ่งสู่พี่น้องกินนะพี่น้องพุ่นอยู่เตาเฮาพุ่นพี่น้องไว้นี่ก็เครื่องในไก่พี่น้องย่างไตไก่ตับไก่กับหัวใจไก่สู่หลานกิน แต่ว่าหลานว่าจมคอยกินข้าวอันมาเด้อคอยตื่นขึ้นมาว่าซั่นเอามาทางกันดังเล่นให้พี่น้อง FC เบิ่งกับพ่อแล้วล่ะ
จ้า
พี่น้องบันเลง ประมาณนี้ ใส่เส้นเข้าไปเลยสูตรมัวๆบ่าวเพชร
<laughs>
<laughs> ปึ๊บเข้าไปรดนั่นนี่ แต่ว่าบักหุ่งต้นนี้กรอบเด้อพี่น้องเด้อ หยิบข้าวลงไป พี่น้อง ยึบหลวด
ป๊าด เปรี้ยวแล้วเนาะ
เปรี้ยว บักเขือเรียนเขามีหน่วยเดียวเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> หน่วยเดียวก็ใส่หน่วยเดียวนี่แหละ สมคือเก่านะแป้งนัวบ่เพชรใส่แล้วเด้อพี่น้องใส่ตอนเฮาตำบักพริก น้ำปลาจังหน่อยเข้มแล้วขึ้นบ่ได้ ปลาแดก ปลาแดกนี่จังหน่อยอุ้ยหอมหอม <laughs> มา
ยั่ววันนี้
ตำพอดีกินพี่น้อง อุ้ยปลาแดกหอมขนาดนั้นเลยเนาะ หอมกระเทียมหอมพริกแกงพี่น้อง ลงให้เข้ากัน ตำแบบเฮาไปให้ไปหน้าไหมพี่น้อง เอานี่ซิมบัดนี้เฮา เดี๋ยวหน้าตักขึ้นมาให้เด้อ ตากล้องซิมพี่น้อง
จิบ ยำยำยำ
ใส่น้ำปลาหน่อยบ่หรือปลาแดก
น้ำปลาก็ได้
น้ำปลาบ่
ปลาแดกโอเคแล้วจ้ะพี่น้อง
โอเคครับ สวัสดีครับพี่น้องมาเรียบร้อยน้องย่างปลาหมึกใส่น้ำปลาหมึกที่พี่สาวส่งมาให้เมื่อไหร่เนาะ
ตักกินน้ำแหน่เนาะ
เออเอากินละ ครับเห็นสีรส เอาหนึ่งข้างเจ้าไปนี่ <laughs> สวัสดีครับพ่อครับ อุ้ย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
วันที่แม่ไม่อยู่นางก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับผม <laughs> สวัสดีจ้า
ลุยเลยค่ะพี่น้อง มาเด้อ
กินใส่กรอบพี่น้องแม่มันซื้อไว้ให้ แม่ไปเดี๋ยว อันมื้อแลงคนละ 4-5 โมงแลงแม่เข้ามา เนี่ยเดี๋ยวไปกดกล้องนี้พอเด้อ
มันเย็นหนูจากปลาหมึกนี่ แข็งหัวยาก
มาพี่น้องมา คนเพิ่นไปเป็นตากล้องให้พี่น้อง นั่งจมเด้อ มันนี่ตำหุ่งเนี่ยสุ่มเนี่ยน้อยพี่น้อง ก็ตีแล้ว เอากรอบก่อนไปนั่ง กินเมื่อไรเจ้า กินใส่กรอกกินยังบอไปเซเว่นบอซื้อไงอิ่มแล้วพี่น้อง อยากหยอกเข้ามาเลย มันนั่นฮ้อนพี่น้องในพานกินทั้งเงี้ยนั่นแหละวันนี้เนาะเบิ่งเงียบ่เป็นหลด
เดือดจ้าเลย
กินแล้วอยากนะอีกรอบ อย่ากดกล่องนี้พอเด้อ เอาพี่น้อง
นะ
แซ่บ ตัว หยาบพี่น้อง <laughs> มันต้องย่างฮ้อนๆนั่นแหละเนาะ
ให้มันถึงอารมณ์นะเย็นละ
แม่น เอา พาพี่น้องกินเฮาบัด มันนอนมาหน้ามาต่างสีสันมันต้นจิบ น้ำมันไปขึ้นรถมัน3 โมงกว่าแล้วเนาะ ช่วงคนขึ้นทางร้าน3 โมง แม่หมอนกับมาหับ ขี่มอเตอร์ไซค์มา แม่ฮอดทาร้านเล่าแล้วคนว่า
แล้วหอดก่อนได้หอดลาวได้หอดก่อนหมดเลย แต่ว่านั่นรถเต็มอยู่พี่น้อง
คนเขาเจ้าไปเที่ยวหลาย
บางคนก็กลับลาว
คนไปเที่ยวแน่คนกลับเล่าเนี่ย โอเค แซ่บไปเลยดิ
แซ่บ
<laughs> เป็นไรแย่กันมาก ไอ้คนที่พายายไปถ่ายคลิปทางไหนแน่แล้วบัดนี้ยายเป็นมา ยินดีนะ <laughs> นี่ตากล้อง ตับไก่ สาวมนมันก็จะไปเงี้ยน้องสาว ไปเงี้ยแม่ซื้อไก่3 ตัวไปฝากไอ้ เพิ่นก็จะกลับมาช่วง4 โมงแลงพี่น้องมันขึ้นฮอดลูกเพิ่นมันอยู่บ่ได้หรอก เพิ่นไปต่อบัตรเพิ่นซื่อ เพิ่นก็เลยไปนำแม่ว่าขากลับแม่ก็สิมานำได้บัด ว่าอยู่บ้านไปธุระอีกนั่นล่ะเนาะ <laughs> มาหาสู่กันที่นี่แหละพี่น้อง บ่าวเพชรอยากตำบักหุ่งส้มจักหน่อยชวนหลานกินมื้อนี้พี่น้อง บักนาวใส่หลายโพด คือว่าบ่มีบักเขือเลียนเลยบีบบักนาวหลาย
เลยพอดีเปรี้ยวเลย
พอดีเปรี้ยวเลย แล้วก็เอาไปใส่เปียงเดียวครับ มีบักเขือเลียนหลาย มีบักเขือเลียนมันยังน้อยเดียว สาวมลสว่าเพิ่นสิได้ลงคลิป สว่าเพิ่นสิตัดต่อ สว่าเพิ่นสินั่นเนี่ย โอ้ บายหมดเนาะ
ว่าอยู่ละ รอเบิ่งคลิปเขาจะกลับมา
ฝากเป็นกำลังใจนะเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดทุกอย่างก็อยากให้พี่น้องม่วนพี่น้อง มีสาระแหน่บ่มีแหน่ปะปนกัน ถ่ายพี่บ้าพี่บอถ่ายเนาะลิลี่ ได้หน่อยมากเลย
มากินตับกัน
ตับมันอ่อน กินง่าย ไตมันก็หยาบทั้งมันแซ่บ เจ็บเดียว อ๋อ มืออะไร มื่อนี้อันนี้ก็สุดยอด อันนี้ก็สุดยอดเข้ากัน <laughs> มีตับในก็มัว
หยาบก็หยาบนะคนกัน
หยาบก็หยาบ ยอดเลย หัวใจมันก็มีเด้อ หัวใจมัน เอาไปเงียบในตู้เย็นนี่แหละพี่น้อง อิ่มเลยมันอ่ะ
เราสองต้นขลอ
หลานอยู่น้ำกัด ม่วนพี่น้องเพราะได้ป้ามันตายคลิปแต่ว่าเป็นอยู่คนเดียวอะท้ายคนเดียว ก็พี่น้องก็สิเหงาเนาะ เบิ่งมาน้ำก็สิเหงาไปน้ำนอนเลยดิ <laughs> มีหลานของนี่สีสันม่วน มาหน้าเขามากวนแล้ว เอาอิ่มตอนนั้นหลับไป
อิ่มแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สิไปก่อนแล้ว
สวัสดีคลิปหน้าครับ